สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับหลังจากที่อันโตนี่เนี่ยกำลังมีกระแสข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมอย่างหนักนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาละเอริก เทนฮากครับผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วก็แสดงความเชื่อมั่นในตัวของแอนโทนีครับหลังจากนี้เป็นต้นไปซึ่งก็พร้อมที่จะให้โอกาสนั่นเองนะครับเกี่ยวกับลูกรักรายนี้นะครับโดยทางเอริก เทนฮากเนี่ยมีการแสดงความคิดเห็นออกมานะครับว่าผมรู้จักความสามารถของทางแอนโทนีเป็นอย่างดีและเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเล่นได้ในแบบที่ผมรู้จักในอดีตนะครับหรือตอนที่อยู่กับทางอาแจกถ้าเกิดมีฟอร์มการเล่นแบบนั้นเนี่ยถือว่าจะอยู่ในทิศทางที่ดีเป็นอย่างมากซึ่งถ้าเกิดฟอร์มแบบนั้นเกิดขึ้นครับจะไม่มีใครหยุดเขาได้เขาคือหนึ่งในนักเตะที่เร็วที่สุดในระยะสิบหลาแรกนะครับและผมเชื่อว่าเขาจะทำได้อย่างแน่นอนในอนาคตผมรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดีนะครับผมแน่ใจว่าเขามีความยืดหยุ่นแล้วก็มี character ที่ชัดเจนเขาจะต่อสู้เพื่อกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งได้ผมพร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาไปถึงจุดดังกล่าวให้ได้อย่างแน่นอนครับแต่เจ้าตัวเนี่ยต้องรอโอกาสนั้นที่จะเข้ามาครับแล้วก็เมื่อโอกาสนั้นเนี่ยมาถึงทางแอนโทนีเองก็ต้องคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ให้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือสัมภาษณ์ของทางเอริก เทนฮากที่ให้การสนับสนุนแล้วก็แสดงความมั่นใจว่าแอนโทนีโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนี่คือสิ่งที่แฟนผีน่าจะชัดเจนนะครับเรื่องของอนาคตก็น่าจะสยบข่าวลือไปด้วยเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของเจมี่คาแรเกอร์นะครับที่เจมี่คาแรเกอร์เนี่ยได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปแบบการเล่นของแมนยูในเกมพบกับฟูลแลมนะครับจุดที่คาแรเกอร์จี้ไปเนี่ยก็คือเกมรับของทีมนะครับที่แมนยูเนี่ยมักจะโดนสวนกลับแล้วก็นักเตะเนี่ยต้องวิ่งหน้าตั้งกลับมาเล่นเกมรับหรือเกมรับมีปัญหาแล้วกันและเทนฮากก็มีการตอบโต้ด้วยเหมือนกันนะครับคาแรเกอร์ได้มีการวิเคราะห์ผ่านสกายปอร์ตนะครับคาแรเกอร์บอกว่าผมเนี่ยต้องการไฮไลท์ไปที่คอบบี้ไมนูครับหรือว่าโฟกัสไปที่เด็กคนนี้นะซึ่งไมนูทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับแต่ในส่วนของมุมมองของผมครับที่ผมเนี่ยมีปัญหาก็คือผมไม่ได้ต้องการตำหนิเด็กคนนี้ครับแต่สงสัยว่าไมนู ได้คำแนะนำอะไรก่อนเกม เรื่องแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่เกมเริ่มเลยด้วยซ้ำเจ้าตัวดูไม่มั่นใจเลยนะครับว่าเขาควรต้องประกบกองกลางตัวรับหรือตัวรุกของฟูแล่มเด็กคนนี้ยืนงงอยู่แบบนั้นครับตั้งแต่เกมเริ่มเลยทีเดียวซึ่งคุณเนี่ยควรได้รับคำแนะนำโดยตรงตั้งแต่เกมเริ่มครับและมันอยู่ที่ทีมงานของพวกเขาเหมือนกันนะสำหรับในช่วง ยี่สิบ วินาทีแรกในเกมพบกับฟูแล่มครับมันเป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดทั้งซีซั่นเลยมันมีพื้นที่ว่างระหว่างแนวรับกับแดนกลางของทีมนะครับซึ่งเรามาดูเหตุผลว่าทำไมพวกเขาเล่นเกมรับได้แย่และไม่สามารถรับมือกับเกมสวนกลับได้ดีเพราะพวกเขาขาดความรวดเร็วนะครับในแผงแนวรับนั่นเองแล้วก็ขาดจำนวนผู้เล่นในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางแฟนบอลเนี่ยมักจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแบบแผนการเล่นที่ชัดเจนพวกเขาเล่นอย่างไรแล้วก็อะไรคือปรัชญาการเล่นของพวกเขากันแน่ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยที่จะอธิบายให้กับทุกคนได้รับฟังว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงไม่มีแบบแผนการเล่นแล้วก็ทำไมพวกเขาถึงโดนเกมสวนกลับเล่นงานรวมถึงตำแหน่งการยืนของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันในเกมนัดดังกล่าวครับวารานได้บอลครับคุณมีแบ็คขวาที่ไม่สามารถรับบอลไมนูกองกลางของพวกเขาเขายืนในลายสุดท้ายของเกมรับของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องครับมันไม่ถูกต้องอย่างชัดเจนแถมทั้งบรูโน่เฟอร์นันเดสอยู่ในลายกองหลังเช่นกันเจ้าตัวเล่นกับเราเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับแต่หน้าที่ของเขาก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกลินเดเลิฟไม่สามารถรับบอลได้เขาไม่สามารถเล่นกับบอลได้เลยกับตำแหน่งที่พวกเขาเลือกที่จะยืนนะครับมันเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับสโมสรแมนยูนะครับในยามที่พวกเขาได้มีการครองบอลหลายๆครั้งคุณจะเห็นว่านักเตะของพวกเขาต้องวิ่งกว่า สี่สิบ หลาเพื่อลงมาเล่นเกมรับหน้าปากประตูของตัวเองนั่นเองนะครับนี่คือมุมมองทางเจมี่คาร์ราเกอร์แต่ทางเอริก เทนฮากครับได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะฮะว่าคำวิจารณ์ของเจมี่คาร์ราเกอร์นั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัญหาในช่วงต้นเกมเท่านั้นครับแล้วก็ทีมหรือว่าพวกเขาเนี่ยสามารถแก้ไขได้ในระหว่างเกมนั่นเองก็ประมาณนี้ฮะสรุปรวบรัดนะครับขณะที่ริโอเฟร์นันด์ครับก็มีการวิจารณ์เกี่ยวกับอดีตต้นสังกัดก็คือแมนยูครับที่ไม่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนแล้วก็เชื่อว่าเซอร์จิมแรดคลิฟคงจะมีการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งเอาไว้แล้วนะครับวิดีโอคอมเมนต์แล้วก็วิเคราะห์เรื่องของสไตล์การเล่นระบบการเล่นอีกคนหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยไม่เคยมีระยะเวลาเล่นเกมรุกที่สม่ำเสมอเลยยกตัวอย่างตอนสุดสัปดาห์ครับเราเติมเกมขึ้นไปบุกขึ้นไปแย่งบอลมาได้แต่คุณแทบจะไม่ได้เห็นว่า มันออกไปยังตัวริมเส้นอย่างกานาโชเลยมันเป็นการเล่นที่คืนกลับไปกลับมาแล้วก็หมุนวนไปนะครับจากนั้นก็คืนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนี่คือรูปแบบการเล่นที่เราได้เห็นกันซึ่งบทวิเคราะห์จุดนี้ประโยคแรกๆของริโอเนี่ยเรื่องนี้เราพูดกันมาเยอะแล้วครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆออกบอลไปริมเส้นริมเส้นขึ้นไม่ได้คืนหลังแล้วก็วนไปอยู่แบบนั้นครับไม่มีความหลากหลายเลยมิติไม่ค่อยมีนะครับริโอกล่าวต่อนะครับว่าการที่เราพยายามหาช่องมองหาการจ่ายบอลจ่ายไปมาแล้วมองหาทำให้คนอื่นหลุดตำแหน่งไปผมไม่เห็นเลยว่า Manchester United ทำแบบนั้นนะครับในตอนนี้แมนยูแค่ไม่มีรูปแบบการเล่นอะไรที่ชัดเจนในตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเซอร์จิมแรคลิฟเนี่ยคงมีความคิดอยู่ในหัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมารอดูรอติดตามกันครับว่าจะมีคำตอบอย่างไรนะฮะนี่คือสิ่งที่ทางอดีตนักเตะอีกท่านหนึ่งก็คือริโอครับที่มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับแท็กติกของเทนฮากแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆนะครับก็นับวันตำนานนักเตะนะครับหลายๆทีมกูรูหลายๆคนก็เริ่มคอมเมนต์เกี่ยวกับสไตล์การเล่นการทำทีมของเทนฮากแนวทางต่างๆในระหว่างเกมเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนครับว่าแฟนผีทุกคนก็มันก็มีส่วนใหญ่แล้วกันไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มองในทิศทางเดียวกันว่ามันเหมือนกับระบบการเล่นไม่ชัดเจนสไตล์การเล่นก็ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าจะมีแนวทางการบุกอย่างไรเกมรับจะเป็นอย่างไรเกมรุกมันก็ตันๆในบางเกมแล้วก็จะมีปัญหาแบบเดิมๆอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็จะเกิดข้อสงสัยมากมายหลังเกมทุกเกมนะครับจุดนี้ก็เชื่อกันได้ว่าแฟนผีส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะเซ็งเกี่ยวกับวิธีการนำทีมของเทนฮากแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่เข้าใจการนำทีมของเทนฮากเช่นเดียวกันนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องสไตล์การเล่นในมุมมองที่วิดีโอคอมเมนต์มาหรือข้อผิดพลาดที่เจมี่คาร์ราเกอร์วิเคราะห์มาก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับขณะที่ตามรายงานของ The Atlantic ครับสื่อน่าเชื่อถือของฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าโอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสร Manchester United เราเนี่ยได้มีการพูดคุยแล้วก็พบปะกับผู้บริหารระดับสูงของแมนยูไปแล้วนะฮะหลายคนนะครับนับตั้งแต่มีการประกาศเรื่องของการดึงตัวมาทำงาน ซี อี โอ คนใหม่ของทีมนั่นเองนะครับแล้วก็การพบปะกันเนี่ยก็เป็นการทำงานเบื้องต้นแหละทำความเข้าใจกระบวนการการทำงานของฝ่ายบริหารของทางสโมสรนะครับยังไม่สามารถลงมือทำงานจริงๆได้นะครับสำหรับโอมาเบราดาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันให้สโมสรเนี่ยมีการนำเข้าทีมงานที่เป็นตัวท็อปรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทางฟุตบอลเนี่ยเข้ามาช่วยงานหลังบ้านซึ่งเราจะได้เห็นว่าตอนนี้มีรายชื่อของแดนแอสเวิร์ดนะครับผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเจสันวิลค็อกนะฮะที่กำลังจะมานะฮะโอมาเบราดาก็มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจเหมือนกันแต่ยัง นั่งโต๊ะไม่ได้นะ อาจจะแบบเป็นการให้คำแนะนำเบื้องต้นอะไรประมาณนั้นครับว่าโอเคไหมนู่นนี่นั่นนะฮะก็ต้องรอการ confirm การทำงานอีกรอบหนึ่งหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังติดในเรื่องของสัญญาที่แบบเจ้าตัวเนี่ยคุยกันเอาไว้อยู่ระหว่างสโมสรนะครับก็ต้องทำงานอีกครั้งได้ก็ในช่วงซัมเมอร์นั่นเองแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาครับในเรื่องดังกล่าวนะเพราะว่ามันมีการ confirm เรียบร้อยแล้วก็ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการทำงานของโอมาเบราดาเบื้องต้นนะฮะส่วนมุมมองของเพอร์รี่โกรฟนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ออกมาแนะนำเอริก เทนฮากครับแล้วก็สโมสรแมนยูนะครับว่าควรขายบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มาคารัสฟอร์ดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพอร์รี่ได้มีการคอมเมนต์ออกมานะครับว่าถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเนี่ยมันมีผู้เล่นสองคนที่ผมจะกำจัดคือบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มาคารัสฟอร์ดโดยทันทีนะครับพวกเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดพลาดไปหมดนะครับถ้าถามว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทัศนคติไม่ดีนะครับแถมยังขี้เกียจแล้วก็ไม่มีวินัยในเกมในแต่ละเกมนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความขยันความขี้เกียจแล้วก็ระเบียบวินัยเนี่ยผมว่าอาจจะมองต่างในจุดของบรูโน่เนาะว่าบรูโน่เนี่ยวิ่งเต็มนะฮะแล้วก็มีวินัยเยอะนะครับแต่แรดฟอร์ดเนี่ยเราจะได้เห็นว่าภาษากายแล้วก็เรื่องของทัศนคติและในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีติดขี้เกียจหน่อยนะครับเรื่องนี้ผมเห็นด้วยแต่บรูโน่เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของสามอย่างนี้ทัศนคติความขี้เกียจแล้วก็ระเบียบวินัยผมว่าไม่ใช่นะฮะมุมมองส่วนตัวนะแต่มุมมองของเพอร์รี่เขาอาจจะมองอีกรูปแบบหนึ่งก็คือควรขายสองคนนี้นะครับข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น กันบ้างนะครับเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีการ list รายชื่อกันออกมาแล้วนะฮะมีใครบ้างนะครับก็ตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น มีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้ทางทีม Ineos ได้มีการวิเคราะห์การหาผู้จัดการทีมคนใหม่มาแทนที่เอริก เทนฮากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาจจะมีการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับแล้วก็ตอนนี้โรเบโต เดเซบีผู้จัดการทีมของทางไบรตันถือว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่แมนยูสนใจนะครับซึ่งอนาคตของเทนฮากตอนนี้นะครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เทนฮากอาจจะโดนเตะพ้นเก้าอี้กุนซือของแมนยูค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ในลำดับเดียวกันเทนฮากก็ยังพอมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดเทนฮากพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับแล้วก็จบในอันดับ top four ในลีกในช่วงซีซั่นนี้นะครับก็มีโอกาสไปต่อแต่ถ้าเกิดไม่ได้สองอย่างนี้แยกทางแน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์การย้ายหรือว่าการออกจากทีมเนี่ยสูงมากกว่าอยู่นะครับเงื่อนไขยากหน่อยแต่ว่ามันก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสของเทนฮากไงที่จะต้องทำให้ได้นะครับซึ่งดูจากทรงตอนนี้ยากมากๆนะฮะตามรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับสื่อของฝั่งฝรั่งเศสครับมีการระบุออกมาครับว่า ทีม อินีออส เนี่ยก็มีความสนใจที่จะทาบทามซีดานมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ทีมงานเบื้องหลังของแมนยูกำลังทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับการคัดสรรบุคลากรที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ทีมซึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่ก็กำลังคัดสรรคนที่เหมาะสมเช่นเดียวกันว่ากันว่าชงโคสบองหนึ่งในบอร์ดระดับสูงของแมนยูคนใหม่เนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของซีดานเหมือนกันนะครับแมนยูเคยพยายามดึงซีดานมาก่อนนะฮะแต่ว่าพลาดไปแต่ตอนนี้สถานการณ์มันแตกต่างนะครับเนื่องจากว่าชงโคสบองเนี่ยก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับซีดานด้วยนะครับแล้วก็เป็นแฟนตัวยงรวมไปถึงตอนที่บลองเคยอยู่กับทางเปเชเคยมีการพยายามแนะนำให้เปเชเนี่ยไปดึงซีดานเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมทีมอินเนออสแล้วก็ชงโคสบองเนี่ยน่าจะมีการผลักดันซีดานนะฮะอะไรหลายอย่างมันเชื่อมโยงไปนะครับแล้วก็เชื่อได้ว่าซีดานเนี่ยเป็น choice ที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะเชื่อได้ว่าแฟนผีก็ตามเชียร์นั่นแหละนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายปีก่อนที่ซีดานมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยแฟนผีเชียร์กันค่อนข้างเยอะนะคือแบบถ้ามีการโหวตกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหวตซีดานสักแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะมากกว่ากุนซือท่านอื่นนะครับตอนนี้ถ้าเกิดมันแบบมีโอกาสเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนผีก็เอานะแล้วก็กุนซืออีกหนึ่งคนครับที่มีข่าวก็คือซิโมเน่ อิซากิครับผู้จัดการทีมของทางอินเตอร์มิลานที่สัญญากับทางอินเตอร์จะหมดลงหรือถึงในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตอนนี้มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ chelsea ที่กำลังจับตาสถานการณ์ของอิซากิอยู่นะฮะถ้าเกิดแบบเขาไม่ต่อสัญญาแล้วก็อยากหาความท้าทายเนี่ยสองทีมดังกล่าวก็จะไม่มีการทาบทามมาแมนยูก็พร้อมจ่ายเรื่องของเม็ดเงินหวานล้อมค่าเหนื่อยอยู่ที่ แปด ล้านยูโรต่อปีครับให้กับอิซากิอิซากิรับกับอินเตอร์มิลานณปัจจุบันอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านยูโรต่อปีนะฮะแมนยูอัพขึ้นให้นะครับเพื่อเป็นการโน้มน้าวเลยนะตามรายงานจากตุ๊ตสปอร์ตนะครับก็ list รายชื่อสามกุนซือที่มีข่าวกับแมนยูในตอนนี้ก็คือเดเซบี้นะครับซีดานแล้วก็อิซากินะครับแฟนผีคิดเห็นแล้วก็ชอบคนไหนมองว่าคนนั้นคนนี้โอเคก็ลองวิเคราะห์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนตัวของผมผมมองว่าผมชอบซีดานเพราะว่าผมชอบนานแล้วนะฮะแล้วก็ลงมาก็เป็นเดเซบี้นะฮะนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะส่วนแฟนผีก็ตามนั้นเลยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่องราวสุดท้ายครับมีการคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูในช่วงฤดูกาลหน้าตลาดแรกของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะหลังจากที่มีการเข้ามาบริหารทางด้านฟุตบอลของทีมนะครับแล้วก็จะมีการใส่นักเตะรายใหม่ที่กำลังมีข่าว gossip เชื่อมโยงกับการย้ายมาแมนยูในตอนนี้ด้วยนะฮะก็ใส่กันออกไปจะมีความโหดแค่ไหนนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นโอนาน่านะครับที่น่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงต่อไปแล้วก็ตำแหน่งต่อมาครับแบ็คขวาก็น่าจะเป็นเดียโกดาโลและอาจจะมีการซื้อแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเนาะตามที่เราได้ยินข่าวนะครับแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์หรือกองหลังตัวกลางก็คือเกรลซอนเบรเมอร์นะครับของทางยูเวนตุสที่ช่วงหลังเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูค่อนข้างเยอะมากๆและเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็คือลิซันโดรมาร์ติเนสครับก็ ถ้าเกิดไม่เจ็บเป็นตัวจริงแน่นอน ในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับก็เป็นลุคชอครับถ้าเกิดไม่เจ็บก็เป็นตัวจริงแน่นอนแต่อาจจะมีแบ็กซ้ายรายใหม่เข้ามาส่วนกองกลางตัวกลางนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นโจชัวคิมมิดที่แมนยูก็มีข่าวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแอนเดอร์สันของอตาลันตาก็มีข่าวกับแมนยูอยู่บ้างในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและมิดฟิลด์ตัวรุกครับก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสก็เป็นกัปตันทีมแล้วก็ขาประจำนะฮะกลางประมาณนี้นะครับสามคนส่วนแนวรุกครับก็เป็นกานาโชริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าก็คือราซูดฮอยรุนฝั่งซ้ายก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดนั่นเองนะครับนี่คือการคาดการณ์จากสื่ออย่างแมนเชสเตอร์เวิลด์นั่นเองนะฮะสื่อสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับหรือว่าเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะก็ให้มารับฟังกันนะครับเป็นบทวิเคราะห์หรือการคาดการณ์นะครับอย่าไปคล้อยตามอะไรมากมายแล้วกันนะครับมันเป็นการคาดการณ์เฉยๆนะฮะอาจจะไม่ใช่แบบนี้จริงๆก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบนี้จริงๆก็ได้ก็ต้องรอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับโอเคครับก็ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ